ไปไปไป
โอ้คักคักคัก
ซื้อให้ ให้ก็พอหน่วยหนึ่ง
ฮะ ก่อนกว่า เบิ่งก่อน <laughs> มาแล้ว บ่เปียกแล้วมันบ่ตกหรอกฝนน่ะ ด้านละ
สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่พัน
หนึ่ง
ลืมตันหนาไปเลย
สอง สามสี่อ่ะ
เลย
พ่อพ่อกะ โทร
ไม่ได้ไร
โทรถามต้าได้ต้าเป็นคนนับให้
โอ้
พาโต เอาพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งสินค้าอยู่ตลาดก่อนเนาะ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้แพงแน่น่ะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมา สบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้ก็ เข้ามา มีแนวอย่างไดพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ เบิ่งมันมีแต่ตู้เย็นเนาะ อ่าแต่ว่าสิ่งอย่างไดแนมหาคือบ่เห็นมีเด้พี่น้องเนาะ เอาสิซื้อของไปเซอร์ไพรส์อยู่ทางเหนือพุ่นน่ะพี่น้องเนาะอ่ะว่าบ่าวบุญสิเอาหยังแน่พี่น้องเนาะแต่ อ่าของสิ่งนี้ก็ บ่ฮู้ว่าในห้านเพิ่นมีหรือบ่เนาะมาพี่น้องเอ้ยมาอ่าเจ้าของห้านเพิ่นก่อน
สบายดี
อ่า อันนี้หากันแต่งงานไปหมาดๆได้นี่ อ่าตั้งแต่อันว่าแต่งงานไปนี่โทรหาบ่รับเพิ่นว่าเนาะ
สบายดี
อ่า แม่นบ่
หับอยู่
เอ้ยเนาะข้าวไหม้ปลามันแนวนี้แหละเดี๋ยวนี้น่ะ
ตอนตอนล่างตัวรับแล้วเหรอวะ
เออ บ่
ไม่ได้ทำเมียนเครื่อง
โอ้จักมื้อแล้วอันมาเฮ็ดเวียกนี่
อ่ามาเห็นเวียกวันที่หา
เออเราหยุด
มาเกือบทิศหนึ่งแหละ
บ่เออ <laughs> มีแต่ตู้เย็นบ่
ตู้เย็นก็มีโทรทัศน์ก็มีเครื่องปั่นมองเขามีของเบิด
ใช้ใช้โทรทัศน์น่ะให้ไปเบิ่งดู
โทรทัศน์โทรทัศน์อยากได้โตจักนิ้วไหม
เออ อ่า หกสิบนิ้ว
หกสิบนิ้ว
เออ ว้าวซื่อๆหรอก
อันเครื่องโซอยู่ในที่ข้างในจะเป็นสามสิบสองนิ้วที่เขามีเขามีตัวในกล่องอยู่อันนี้ตัวคนแกะโฟมไว้ออกมานอกค่ะ
เออ อันนี้สามสิบสอง เออ พอดีมาเบิ่งโทรทัศน์พี่น้องเลยเนาะ
อยากได้สามสิบสองบ่หรือว่า
สี่สิบสอง
อยากได้สี่สิบปลายบ่
ราคาเท่าไหร่ราคาตามราคาก่อน
สี่สิบสามนิ้วหกพันหา
สี่ สี่สี่สิบสองเนาะ
สี่สิบสองหรือสี่สิบสามนี่แหละ
บ่
เอาราคาหกพัน
หกพันห้าเป็นเงินกีบเท่าไหร่
นี่ เป็นเงินกี่พี่น้องรายละเอียดให้ก่อนเด้อ
เงินกีบเงินกีบ ถามราคาก่อนนะพี่น้องเลยเนาะ
พันหาคูณ สี่ล้านหนึ่งแสน
หนึ่งแสน หกสิบพันเนาะเอาแท้ๆเหลือสี่ล้าน นะ
ได้ได้
<laughs> อ่าได้พร้อม
ได้อยู่แม่
แถมแถมจานพร้อมบ่นี่นะ
จานนี้ซีราคาต่างหาก
จำเมื่อเตียงนะ
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นราคาโทรทัศน์
เออจานราคาเท่าไหร่จานมัน
จานนี่ค่ะสุดหนึ่งพันสี่
ชุดหนึ่งพันสี่
แม่ ไหลพันสามก็ได้รุดให้
โดยโดย อ่า
เอาเป็นสุดเลยบ่
อันเบิ่งเบิ่งโทรทัศน์กันกว่า
โทรทัศน์เดี๋ยวสิไปเอาอยู่ร้านในมาให้อยู่นี่ยังแต่สามสิบสองเด้อค่ะน้องคาเดียวเด้อเดี๋ยวไปยกมาให้เบิ่ง
หานในอยู่ใช่หานในนะ
อยู่ทางในเครื่องเอาไว้นำเพิ่นนำ
เออ โดยโดย
แม่นค่ะ
อ่าโอเคเนาะ
เอาให้เบิ่งก่อน
เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งก่อน ว้า พนักงานใหม่บ่นี่ ฮะพนักงานใหม่บ่
แม่น
โอ้มาแต่หึงนะ
มาอยู่ประมาณสองสามเอ้ยสองอาทิตย์นี่นะ
สอง สองทิศยังไว้สองสามเดือนนะ คือว่าแล้วเราก็บ่ได้ค่อยเข้ามาพี่จักเทื่อเดี๋ยวนี้เนาะ อ่า บ่ได้เข้ามาแต่โดนเนี่ยได้เข้ามาตลาดนี่ เนาะ
อยากได้ตัวใดเนาะเลือกได้ก่อน
ฮะ อยากได้เบิดได้บ่เพิ่นอยากได้นะ
เลือกเบิ่งได้
ฮะ
เลือกเบิ่งได้
มันบ่อึดหม้องอยากได้เนาะตรงนี้ตู้เย็นก็ใหญ่คักครับ อ่า
งามเฮ็ดปวก
งามครับ
งานแล้ว
อ่า
งาม
มันหนักโอ้หลัก สองหมื่น บ่ได้นี่นะเนาะ นี่ ประมาณ สองหมื่น ฮะ
เราจะไปเอาอยู่เอื้อย
เพิ่นกำลังไปเบิ่งให้อยู่
เราไปเบิ่งให้
อ่า มาเบิ่งโทรทัศน์เนาะ นี่อันนี้ก่อนนี่ก็เบิ่งตู้เย็นก่อนบาดนี่ แอล จี เนาะ อืม เอา มื้อนี้ก็ค่ำๆพี่น้องกันเนาะบ่บุญก็สิ เดินทางเนาะ เดินทางเซโปนแต่ว่าก่อนเดินทางออกมาหา ของขึ้นไปก่อนพี่น้องกันเนาะ ลุ้นกันว่าโทรทัศน์เครื่องนี้เป็นของไผพี่น้อง เนาะ
เดี๋ยวมาซื้อให้เพื่อนนะพ่อ
บ่ <laughs> อ่าของในเฮือนยังบ่มี ชื่อไปก่อน <laughs> มีครบพัดลมเครื่องปั่นเนาะทีวีตู้เย็น อ่าผู้สาวก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นบ่
เลย
อ่าจักปีล่ะ
อันสิบหกสิเข้าสิบเจ็ด
โอ้ยังเรียนอยู่บ่
บ่ออกแล้ว
ออกแล้วอ๋อ อ่าอ่าอ่า คนบ้านใดเซโนนี่บ่
เขาอยู่เมืองไกสอนอยู่ซอกวาง
อืมอยู่โซกวางพู นอนพี่บ่พักพี่บ่นี่นะ
แม่นมาเช่าห้องอยู่กับเอื้อย
อืมอืมอืมอยู่บ้านซอกวางพูดในเนาะ
ทางบ้านคุณสูงคุณได้เนาะ
เห็นบ่ ซอกวาง
ลงไปทางคุณนะ
อ่าซอกวางนี่โอ้บักแตงอันคันตะลุกหลายได้ทางน่ะ เนาะ
แม่น
บ่ได้ไปปีนี้ยังบ่ได้ไปเทื่อนะแต่เก่าไป เรื่อยอยู่ทางน่ะไปซื้อ มักแคนตาลูปเนาะ อืม บ้านซอกวางพี่น้องบังคลามใหญ่ได้แถวนั้นน่ะ เนาะ อืมอืมอืม โดย เอาเอามื้อนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกเนาะ อ่า ร้อนอบอ้าวแน่ก็ธรรมดา ถ้าว่าคือ มันร้อนแดดกว่านี้โอ้เป็นอยู่ได้นี่นะเนาะ
แม่นอยู่ในมันร้อน
อืม มันร้อน อืม เอาเอา มีหยังมีแต่ หม้อ หม้อหุงข้าว อืม อืม
มีหลายรุ่นเลย
ฮะทางนี้บ่มันฮ้อนเนาะลมมันบ่เปิด <laughs> โอ้ใหญ่แค่นี้บ่
ถามเรามึงอยู่หา
พอราคาเท่าไหร่รู้จักอยู่บ่นี่
ก็มี
มีวาสนาได้ครอบครองอยู่บ่
แต่
อ๋อ
ติดราคา
บ่ได้ติดราคาเนาะอันนี้รู้จักบ่ราคามัน
เราบ่ติดราคาเราเลยแบบบ่รู้หั้นนะ
อ๋อ
มีแต่มีแต่ท่าถามเลาเท่านั้น
ต้อง โดยต้องต้องติดราคานำเนาะ
แม่น เลาคันติด
อืมแบบว่าเขียนไว้นี่จุดๆๆจะง่ายเด้เวลาเราเบิ่งมันง่ายอืมอืมบ่แต่ว่าสี่สี่ประตูได้นี่นะ
แม่น
เนาะอ๋อแม่นเป็นระบบไฟฟ้าได้จักอันนี้บ่ใส่ในมือจักกดออก
บ่ได้กินดอกเสียเนาะ
เออใส่ลายในมือยักอันนี้ปิดยัก <laughs> เนาะปิดไว้
ยังบ่ได้เลยแหละ
อืม โอ้คักๆๆตัวนี้ตัวนี้เด้
แบบเดียวกันนะ เอ้อ บ่แม่นตัวนี้มีแต่สอง
แม่นตัวนี้ตัวนี้สองตัวนี้มันชั้นล่างชั้นเทิงเนาะ
แม่น อันนั้นมันตัดครึ่งอันนี้แบบ
ช่องฟิตอยู่ข้างล่างเลยพ่อเอ้ย
อ๋ออันนี้ล่ะ
ยาวเลย
ฟิตอยู่
ช่องฟิตอยู่ข้างล่าง
เก่าสิดอก
แม่นบ่
อยู่ทางเทิง
อ่าโอ้สิประมาณ สองหมื่น บาทนี่แหละนี่เนาะคำบ่กลัวนะอ่าประมาณ สองหมื่น บาทตามตามคิดไว้หั้นนะจักสิแม่นบ่แม่นเนาะอ่าใส่เบิ่งทางน้องสีก่อนเอาโทรทัศน์มาเลยอืมอืม
บุญปลาได้ นี่บ่
หือเออเครื่องกดน้ำ
ปลาได้
เท่าไหร่เท่าไหร่เครื่องกดน้ำ
ใส่ถุงใส่ถุงลูก
บ่
อ่า
ว่าใส่กล่อง
เอาลืมเลย
อืม
อันตู้เย็นใหญ่จะซื้อมาแต่กับบุราคาซื้อยังเราโทรทัศน์
อ๋อ
ใช้ปลา จังหวัดชนะ
อ่า <laughs> อยากได้ยังได้ปลาบ่
โอ้คนบ่หายแล้วเนาะ
<laughs> ปลาเงินเน่น่ะ
บุญปลาได้
อืมปลาเงินปลาคำเน่น่ะนะ
ปลาดูดซับได้
ได้ได้เดี๋ยวเบิ่งอันน่ะ
รอเออรออันนั้นมา
ได้ได้เบิ่งก่อนเนาะอืมเอา
แม่น
ครับ
จีนน่ะยังบ่ได้กลับปานนี้ แต่ว่าหมู่อะกลับแล้ว
อืมมันก็นานจบแล้วพักเลย
แม่จักหน่อยเดือนเจ็ดก็พัก
<laughs> เอาพาอยากได้กู้ตู้กดง่ำ
ไปยังไงดิ
อืม
จะมาว่ายืนเผาอยู่
เอ้ย เท่าไรบุเดี๋ยวนี้
อยากได้ตัวนั้นแล้วเราอะ
เออเวลานั้นจังนั้นเนาะติ
น้ำแดงแม่เอื้อยเอามา
ใส่ เอ่อสี่สิบสามนิ้วเนาะอืม
แม่แหละ
เอาไปแกะ
อ่า
สี่สิบสามนิ้ว
อืม
โอ้ใหญ่แท้ใหญ่แฮง
อืมแกะมึงดู แกะมึงก่อนแกะมึงก่อน อืมจับดูเฮ้ย อ่ะจับดู
ใหญ่มาอันยกพื้นที่เขา เดี๋ยวจับเลยให้มันหนักหนักปาก
ไป
ค่อยจับเลย อันนี้เพิ่นเอายังออกมา
โอ้
จับคน
ไปไปเนาะ
โอ้คักคักคัก
ซื้อให้ ให้ก็พอหน่วยหนึ่ง
ฮะ ก่อนกว่า เบิ่งก่อน <laughs> อ่า
เอาล่าง
อืม
ถามได้ด้วยได้ได้บ่ในเมืองกระตุ้นนี่เมืองกะ นี่
อืม
สี่สิบสาม
สี่สิบสามนิ้ว
รุ่นซัมซุง
ซัมซุง
เบิ่ง YouTube ได้บ่คน
อ่ะ
เอ่อรุ่นนี้ค่ะพ่อ
ดูบ่
บ่บ่บ่ได้
บ่บ่ได้แล้ว
แม่
มันมี
มันสิเป็นอีกรุ่นหนึ่งตัวนั้นสิสิแพงกว่าตัวนี้
รุ่นหนึ่ง ตัวรุ่นเกี่ยวกับเบิ่งกับ YouTube มันสิแพงหนักกว่านี้อีก
ตัวนั้นมันสิเป็นแบบเชื่อมตัวนั้นสิแพงกว่า
อืม อันนี้อันนี้น่ะแบบห้อยก็ได้ตั้งก็ได้บ่
แม่มันสิมีขา
ห้อยก็ได้บ่
แม่นตั้ง
อันห้อยเนี่ย
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเพิ่นเอามาให้บ่ในกล่อง อันนี้เพิ่นให้ ขาตั้ง
อืม
แต่เขาจะได้ขาห้อยนะเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นได้ซื้อเพิ่มต่างหากแบบเขาแบบเขาอยากห้อยจำฟ้านี่ไอ้
อ
ตัวนี้เพิ่นแถมมาให้แต่เป็นขาตั้ง
ืม เพราะแบบห้อยนี่เพิ่นต้องหันน็อตชนิดเนาะ
แม่นห้อยจะเป็นทางหลังนี่ค่ะเพิ่นสิขายเป็นสุดต่างหากนะ
โอ้
ตัวนี้เพิ่นสิแถมมาให้นี่เป็นขาตั้งกับรีโมท
อ๋อๆโดย
ตัวนี้จะเป็นรุ่นใส่รีโมทอย่างเดียวเพิ่นว่าเวลาเสียบไฟแล้วมันเปิดอยู่ตัวนี้
อ๋อบ่มีเปิดในนี่บ่
แม่นบ่บ่มีแต่เราเสียบไฟปุ๊บแล้วเรากดตัวนี้เปิด พอเมื่อกี้นี้น้องลองลองนำเพิ่นนะ
อืม อืม
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นให้กดเปิดตัวนี้
อืม
จานเพิ่นเอามาให้แล้วบ่
ยังยัง
ๆโดย ตั้งเอาก็ได้แล้ว
นี
อืม่
นี่
ได้แล้ว
ถ่านก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วเด้อ
ครับ โดย
มีแต่เมื่อนี้มีแต่เสียบไฟแล้วก็ต่อกับจานตัวนั้นแล้วก็ได้เลย
อ๋อ เปิดได้เลย
แม่น
บ่ได้จูนบ่ได้หยังบ่
บ่มีแต่กดมันเขาสิมีแบบกดเลือกช่องก่อน
เฮ็ดบ่ได้เป็นเดะ
เบิ่งเขาสิเข้าไปให้ไปให้แม่มาเฮ็ดให้ก่อน
<laughs>
ไอ้ก็ย่อไปนำเฮาบัดนี้ให้เพิ่นติดตั้งให้ก่อน
เออ อ่า
ไป
เพราะว่า
จับคนมันเลย
<laughs> บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อกับโทรทัศน์นี่
บ่ใส่ ไปเลยเออลืมเลยเด้ อ้ายบัดหนึ่งมาขอบใจเด้อหาอย่างมาแป๊บหนึ่งให้เปิดไปเห็นให้ก่อนหาอย่างไปเลย
ฮะ อ่ะ อ่า เอาแบบว่าไปตั้งปุ๊บแล้วเปิดได้ปั๊บโลดนะเนาะ บ่ต้อง จูนหยัง
จูนยังสิ
บ่ต้องจูนหยัง
นางเอาโทรศัพท์ไว้ให้นี่
อ่ะ อ่า เดี๋ยวให้เพิ่นไปจูนก่อนเนาะนั่งทานจักคราวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจึงรวมราคาเนาะ อ่าอันว่า พอดีแจ้งแจ้งเอื้อยเพิ่นไปนะแจ้งแต่ราคา หน่วยโทรทัศน์ บ่ได้แจ้งเกี่ยวกับจานเพราะว่ามันต้องซื้อแยกเนาะ อ่า เพราะว่าเฉพาะหน่วยโทรทัศน์นี่ สี่ล้านหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ เนาะเพราะว่ามัน โดยโดยโดยละ ขอบใจขอบใจ อ่า
พัดลมตัวใหญ่ก็สองพัน
ฮะ
สองพัน
ตัวใด
ตัวใหญ่
ตัวนี้นะที่พันปลายแล้ว
ใหญ่ชุดบ่
ตัวเนี้ย
อ่ะ
ตัวอันในอันนั้นนะในถุงนะ
ตัวนี้บ่
ตัวหนาใหญ่ๆนะ
ช่วงนี้นะผู้ใดก็ต้องการแต่พัดลมเด้อ
ก้อนเลย
พัดลมกับแอร์
นี่คักอะไรตัวนี้
เนาะ
ฮะ
ตัวนี้บ่
นี่นี่คักตัวนั้นคาคาสูงชื่อน่ะอันนี้คัก
อืม
เนาะ
ใหญ่เนาะ
อืม
สิบแปดสิบเก้า
แปดนิ้วเลย
เช้าบ่
จะว่าแม่นปะ
สิบแปดน้อยกว่านี้สิบแปดนี่นี่
นี่
เห็นบ่ นี่ได้สิบแปดเนาะเห็นบ่
อันนี้ก็ใหญ่นี่ใหญ่กัน
เห็นบ่อันเดียวกันบ่
มันมันกดสูงกดต่ำได้บ่เบิ่ง ได้ เสียได้
ได้ อืม
ทำกันจักอ่ะ
ยันยันคือกัน
อ่า
ไปให้ห้านไปดู
อ่าอ่า โอเคเอาถ่าเพิ่นมาก่อนจักหน่อยจ้ะ เอาเอามาแล้วมาแล้ว
เปิดภาพขึ้นเรียบร้อย
มับบ่
แจ้งค่ะ
เอ้ยอย่ามาภาพบ่ขึ้นนะเปิดเรียบร้อยกัน
ขึ้นแล้ว มีแต่เมื่อนี้มีแต่เอาใส่กับจานเผินมันก็ขึ้นเลย
เอาแล้วนี่นะ
เออ อ่าอ่า
พอเพิ่นกดเพิ่นหยังให้เรียบร้อยแล้วมีแต่เอาเสียบใส่กับสายจานแล้วก็เสียบแล้วมันก็ขึ้นเลย
อ่า
มันกดติดตั้งให้เลย
หน่อย
อ่ะเอาเสื้อมา
ไปไกลแล้วนี่
อืม
อ่า
เอานิ้วห้องนี่เนี่ยมันอะไรนะกระแทก
เดี๋ยวมันมันไม่มอง
เอาอันนั้นห้องก่อน
หากได้ยีดอกไว้ไว้ข้างในมันก็สิบ่กระแทก
เอ๊ะนี่มันอันตัวมันห้องอยู่เลย
หากแต่ว่าตอนตอนเข้าบ้านนี่แหละ เนาะแต่ก็สิบ่แทกกระแทกที่มี
เนี่ย
ตัวอันนี้อยู่
อันนั้นนี่อยู่ทางเทิง
ตัวนี้ทำเครื่อง
ใส่
อืม
บ่บ่ตรงมาเลย
ฟองน้ำฟองน้ำ
มันที่รู้มันจะเห็นใส่มันคือ มันจะเป็นยังไง
อืม คำมันได้ออกจากกล่องมันอยากเป็นในนี่มันลงมาจากเขาลอกมัน
ระยะเขากล่องคืนเนาะ
มันอยากเกินรถไหน
<laughs> เออมันอยากเกินมาแล้วคือกันกับมั่งเนี่ยเวลาแปลงนี่น็อตนี่ หันออกมาออกมาเวลาเข่าน็อตเดือ
มีของรีโมทเพิ่น
ได้หลายกว่าเก่าสิ
<laughs> อ่า
ได้เด้อ
อ
บ้าออกบ่ได้เด้อืค่ะ
ม
ออกบ่ได้แท้เด้
ใช้ลูกนะ
ใส่ตามหลังมันจะอุ่นเนาะ
โอ้ยว่าเอ้
อืม
อืมใส่ตามหลัง
ยไม่หม้ออีกก็อยู่ต่อก็เขา
เออ
อืม
สกอตเอาสกอตมาติดเอา
ก็ติดคือเก่า นะ อ่าอ่า
จับเอาหน้ามาให้คนเลยได้
เฮ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
บ่ติดเป็นที่เอา
ติดนอนแล้วบ่
อืมติดภาพเป็นที่
น้ำบ่
เอากี่อันแม่แม่ไหนนะ
น้ำเปล่าบ่
อืมตัดเลยบ่ติดยาวปานใดก็ได้
จะนอนชอบบุกแค่
ให้อันมีตัด
ติดหลายๆอันจังอยู่
อ่า
อืม ติดอีกอันนี้ก่อน
สองสามก็ได้แหละ
ตัวปิ่นบ่ถึกค่ะโอเค ตัดเอาไว้ตัวมันหยอนะ ตัดเอาเบิดนี้เอาตัวมันหยอ
ติดก่อนจึงตัดออกมันจึงบ่เหยาะ
ติดตัดแล้ว
เฮ็ดแห้งว่า ตู้นั่นเหรอดิ เพราะว่าตู้มอน
โอเค
ได้ละ
แล้ว เอารถเอาอยู่เด้
เรียบ โอ้ย
ข้างหลัง
เรียบร้อย
ขึ้นรถเลยบอก คือยังอีก
อืม
เอาไปส่งก่อน
เรียบร้อยพี่น้องเลย
ไปขึ้นรถเลยเนาะ เอาไปนำ
อ่า
มาแล้ว
สี่สิบ
สี่สิบสามนิ้วกับจานส่วนหนึ่ง
สาม โอ้ จานพี่น้องเลย เอา มามา เงินยังไม่ได้จ่ายนะเอาไปเฉยวะ
ขึ้นรถกัน
<laughs> เออ เอาขึ้นรถก่อนเลย อ่าเขาขึ้นรถแล้วเขาก็ไปเลยนะอ่า
เช็ดหน่อยดิ
<laughs> เออเป็นว่าเขาชี้จ่ายเพิ่นนะ
ขึ้นรถแล้วก็เช็ดหน่อยนะ
เนาะ โอ้ไปเฉยแล้วอ่า
อาปากกำฟองแล้วเนาะที
เออ ที่เหลือเพิ่นก็รับผิดชอบเองเลย
พอพอขึ้นรถแล้วว่าเส้นเด้
เนาะ อืม <laughs> เออ
คิดดีเลยดิ
โย่บ่ทันได้เอาขึ้นรถเพิ่นว่าเงินบ่ได้จ่ายเนาะ เออ
ขึ้นทางในบ่
ข้างข้างหลังนั่นแหละ
มันบ่เปียก
บ่เปียกแล้วมันบ่ตกดอกฝนน่ะ
ไอ้ยังเปียกยังงั้นจอดเอา
อ่า อึบ ยังสิไปล้างรถอยู่
คือมาใส่อยู่เรือนเองบ่อ้าย
บ่
ให้เพิ่นบอก
แม่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปซะ
วาสนาอยากได้เบิ่งกราบอยู่ดิ
อ่าวัฒนายังได้บนกราบ
เดี๋ยวไปเขียนบิลให้ก่อนเด้อ
อ่าเขียนบินก่อนเนาะ
นี่เขียนได้ยังไงเปลี่ยนใจเช็ด
อ่า
ไม่ใช่เนาะ
วาสนาหาเกิด
ฮะ เกิบบ่ อยากได้แต่เกิบนั่นก็ได้มายามใดก็ได้
น้ำเละ
อืม มะพร้าว กินข้าวเที่ยงบ่ เออได้ยังกิน ไข่เผลอ ไข่อายยังกินข้าวซื่อๆ
เพิ่นมาอยู่ใหม่
<laughs> อยู่ไหมเบิดสองอยู่ไหมพร้อมกันนี่บ่
ลื่นกันประมาณวันที่
มาลื่นกันมารุ่นลื่นกัน
ที่สาม นางนี่มาวันที่สอง
บ้านเดียวกันบ่
คนละบ้าน
คนละบ้านนางอยู่บ้านดงมะแงว
อืม ฮะ
นางอยู่ดงมะแงว
ลงมาเงี้ยว อ๋อ แต่ว่าพักร่วมกันนี่บ่
นางมีสามของอยู่ครับมีอยู่ในนี้
ผู้หนึ่งเช่าห้องอยู่เองผู้หนึ่งมานอนนำเพิ่น
อ๋อ อืมอืมอืม ไม่มีเราบ่ได้มาบ่
มาเพิ่นนั่นก็ขึ้นเมือเพิ่นไปเวียกจักหน่อยเพิ่นมา
อืม
อ่าโทรทัศน์นะเท่าไหร่เอานำแต่หกพันสามก็ได้
ได้
หกพันสามร้อยกับจานชุดละพันสาม เอาเป็นเงินบาทเบิดเลยบ่อ้าย
มีแต่เงินกีบนะ
เงินกีบเนาะ
แม่น
หกพันสามบวกพันสามพอดีเจ็ดพันหก เป็นเงิน สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่พัน
สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่พัน
แม่น กับพันสามบวกพันสาม
เนาะ
มีแต่เด็กน้อย
คูณหกสี่สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่
คือสิแม่น เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง
เอา ไว้เลย
สามสี่ห้าหก เท่าไรก็สี่ล้านเท่าไร
สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่พัน
หนึ่ง
ลืมตั้งหน้าไปเลย
สอง สามสี่อ่ะ
เลย
พ่อพ่อกะ โทร
ไม่ได้ไร
โทรถามต้าได้ต้าเป็นคนนับให้
โอ้
สี่ล้านแปดแสน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แสนหกสี่พัน
แปดแสนหกสิบสี่
เจ็ดแปดเก้า ประมาณนี้
ออกใบหนึ่งนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบสี่ทอนสามสิบหกพัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งเงินล้าน สี่แสน เบิด
ที่ประทางมาเห็นเพิ่นเห็นตัวไหนว่าเพิ่นมาขายอยู่คืออยู่ลาว เพิ่นว่าเห็นอยู่ลาว
อืม เอา ซื้อขึ้นเซโปนพี่น้องไงเนาะ
เออนี่เด้เขาว่าไป
นี่เลย เป็นเงินบาทเจ็ดพันหกร้อย
พันหกร้อย
เป็นเงินกีบ
สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่
อ่า สี่ล้านแปดแสนหกสิบสี่ โดยโดยขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อ
เนาะ
พัดลมตัวเขียวนี่เท่าไหร่
พัดลมตัวเขียวตัวนี้พันสามร้อยห้าสิบ
ตัวนั้นตัวสีเทาเลยค่ะ
ของจีนบ่
ตัวสีเทาอัน ตัวนี้ใหญ่ ราคาเดียว
จะคือคือกันแหละ
ใช่ตัวนี้ อันซาบคือกันบ่คันยำซาบแล้วราคาเดียว
อืม
อืม
แม่เพราะว่าเพราะมันเป็นตัวใหญ่
คือกันอยู่ได้ น้อยค่ะ
คันตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้
อืมอืม
อือ
สองแสนห้าก็ได้พัดลมไทยคือกันแต่ว่ามันเป็นตัวน้อย
สองแสนห้า อืม
คำว่าเป็นฮัตตาลีแลพันหนึ่งก็ได้
อืม อันนี้นะสองสองแสนห้าสิบ
แม่
อันนี้เป็นเงิน
อืม
พันสามตัวนี้
พันสาม อันนี้พันสาม
อ่า ให้เอาเลยบ่
เอาตัวน้อยแล้วผมนี้
พันสามพันสามตกอยู่แปด
คนโตใหญ่เอาตัวพัดลมตัวน้อยๆเนาะ เอาตัวใหญ่ลูกนะ
ของของไทยบ่หรือของ
บ่แม่น
น้อยเป็นของไทย
บ่ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นี่ของไทย
ของไทยบ่
ยังแต่ของไทยตู้ของเวียดเลยเอามามันหมักมีปัญหาลูกแล้วเลยเอามาแม่
พันสาม
อ
อ๋อ
ืม
พันสาม
อันนั้นพันสามอันนี้
ตัวนี้สองแสนห้า
สองแสน
อืมอืมอืม
สองแสนเจ็ดแต่ว่ารุดให้ได้สองแสนห้า
เดี๋ยวเราซื้อพัดลมก่อนเนาะ
ตัวนี้ค่ะพันสองก็ได้เลย
พันสองได้บ่
แม่น
เอา
ลดลงอีกได้
ลุย
พันหนึ่งพันหนึ่งได้เอาไปมาเลย
ดูอีกเหลือพันหนึ่ง
อืมเดี๋ยวโทรโทรหาเจ้เพิ่นยังได้พันหนึ่งเลยฮะ อืม
เพราะว่าโตโตพันหนึ่งค่ะมันตัวนั้น
จำ หน่วยนั่นคือพันหนึ่ง
โด
มันนั่นคนละยี่ห้อเด้
แม่
ฮัตตาลิอันนะ อันนั้นบ่แม่น
อืม
ตัวนี้มันเป็นรุ่นสาม
เออ
ตัวนั้นฮาตาลิ
อืม
แม่น
คนละ
ฮาตาลีกับซาบตัวใดทน
สองรุ่นนี้ค่ะจะซ้ำๆกันอยู่
มันก็อยู่กับเฮาใส่แหละเนาะ
แม่ มัน
อืม
ไป
ใช้ดีส่ำกันกับขึ้นกับเราใช้นำ
อืมอืม
สีเขียวมันก็คักเลยเนาะ หรือว่าสิไปเอาตัวนั่นแหละ
เอาตัวใหญ่โลดบ่
ไปเปลี่ยนในห้องอาทิตย์ลงมาบ่
ถึงแล้วแล้วแต่ เนาะเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ก็ได้
เอาตัวใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวสิ
อืม
วันน่ะเปิดว่า
ลองไฟให้
เบิดพอดี
หมดพอดีเนาะ เอา
เบิดพอดี
ซื้อซื้อพัดลม
โอ้ยมาซื้อเพียงเด้เจ๊เฮานี่
ฮะ
ซื้อพัดลม
อืม
ซื้อซอยในนี้ลูกสิบพันกีบนี่ไม่ใหม่
โอ้ย นี่รถยังกินมาเบิดอยู่น่ะ
ว้าสิบพันน่ะซื้อซอยแม่น่ะลูก
โอ้ยเนาะเอานี่เอา
มันฮ้อนเนาะซื้อพัดลมเลยนะลูก
โอ้ยมัน
แมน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 ขอบใจลูกละ
ฤดูกาลมันเด้อ โอเคโอเค
ไปหลาย
ไปถามเพิ่นว่าว่าลดได้อีกบ่
อืมถามเจ้เปล่า
ๆง่ายค่ะ
ถามเจ้ไงเพิ่นก่อน
อะไรอะไร
ถ้าถ้าลดได้อีกก็ดีเนาะ
เออเอออ่ามา
ถ้าขึ้นอีกรถ
<laughs> ไปเย็นอยู่บ่
บ่เย็น
เอ้าเปิดแล้วบ่มีลมบาดนี่ เนาะ
ลมบอกจ้ำดิ
ลมบ่ออก
พัดลมบอกพัดลมเกี่ยวเอารถพัดลมเกี่ยวยามพัดลมแดงไหม
อืม อืม
เดี๋ยวเหนียวซับดิ
ได้เลยเด้อ
นั่นคือ ไปเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้อาทิตย์
อืม อ่า
ตัวนี้ปรับต่ำปรับสูงก็ได้
เอาฮัตตาลีลงมาว่ะ
เอาเอา
เรียบร้อย
ทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาตัวน้อยนี่บอกว่า
ตัวนี้นะ
ตัวบักใหญ่สิเอาพัดลมน้อยว่ะ
อะไรนี่
อืม
ตัวนี้พัน
เมื่อกี้ว่าจะเอาตัวน้อยได้ชื่อเองว่าดิ
ตัวนี้พันสอง
ว่าจะเอาตัวนั้นแล้วว่าว่า
ชื่อหยังชื่อหยัง ชื่อ
เตือนนี่นะ
เออ
ตัวนี้นะ
ตู้กดน้ำนะเท่าไหร่
ตัวน้ำตัวนี้สามพันหก
สามพันหก มันกีบเลย
เป็นเงินกีบไหล
ล้าน ล้านเท่าไหร่
ประมาณล้าน
อ
ชื่อเกือบชื่อเองเนี่ยืบอก
ม ชื่อบ่นะ
หัวแล้วเจ้าได้ชื่อชื่ออยู่
โอ้ เออ
ชื่ออยู่เงินเจ้า
ฮะ เออ อ่าอ่า เดี๋ยวรอเงินเดือนออกก่อนเงินเดือนเบิดแล้ว
สามพันหก
เออ
รอก่อนรอ
เงินเดือนเบิดแล้วอยากได้ตู้กดน้ำก็ได้
โอ้ย อ่ะเรียบร้อย มันห่อนแล้วกด
อืม
ไหลออกแล้ว
อ่าอันนี้พันสองพัดลม
ลดทุนหนึ่งล้านเก้าแสน
ไหน
สองล้านสามแสนกับสี่พัน
สองล้านสามแสนกับสี่พัน
คันเอาอะไรยังลดได้อยู่
ยังลดได้อีก
ลดได้อีกื
อ ม
อ่ะเดี๋ยวทอนเงินให้เอื้อยก่อนเด้อ
อืมอืมอืม ตู้กดน้ำ สองล้านเอา เนาะ อ่า สองล้านได้
รอให้ก่อน
เด้อลูก ไปไปเนาะ อ่าย่อไปให้พร้อมได้
กินน้ำน้ำเมื่อยเนี่ย
อ่า <laughs> อ่าห่านสาวซีเซโนพี่น้องเอ้ยเนาะหม่องเก่าหม่องเดิม อ่า <laughs> นี่แหละ ตู้เย็นพัดลมมีครบ เนาะอยากได้ยัง อ่าไป้าป้าขอบใจเด้อ อ่า ฮะ อ
ไปืไปเอาตัวเองให้มันรอด
ม
สองแสนว่ะสองแสนห้าตอนนั้นพันหนึ่งบ่แพง
ก่อนครัวเกี้ย
<laughs>
แพงตัวนั้นพันสองตัวนี้สองแสนห้า
เออ
ตัวนั้นมันซื้อ
ตัวนั้น
เออไปไป รถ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 
พัดลมมาตั้งมาให้โดยยังบ่ได้นอน
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆเด้อโดยมื้อหน้ามาซื้อซอย
เลยเลยไปไป โอเคไปไปนะเลย ไปพี่น้องเลย เอานอนลงดู อ่า เดี๋ยวจัดก่อน เดี๋ยวจัดนี่ก่อนพี่น้องเลย
เอ้ยเปิดเท่าแน่
เปิดได้เด้
เอ้ยเปิดเท่าแน่
เอา
ขึ้นแท้ห้องไหน
มามา เออ
เออเปิดบนขึ้นบนอา
อืม นอนเลยป่ะ
นอนรถมัน นอนลง เออเออไปสั้นไหนไปสั้นไหน นอนลง
เนาะ
มาทับกันหมด ไอ้หนาวขึ้น
ได้ละ เป็นละ อึ๊บ ลงบาทที่นี่ฮ้อนเลย ไป อ่า เนาะ เอาพี่น้องไงเดี๋ยว รวมเบิด ทั้งจานทั้งยัง พอดีเจ็ดพัน หกร้อยเนาะจานนี่เพิ่นเอิ้น พันสี่ พันสี่หรือพันห้าลืมนะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เขียนว่า
เขียนในนี่อันนี้ลดให้แล้วเหลือพันสามแม่น เนาะอันถามถามราคา ถามแต่เท่าทัดแจ้งเอื้อยเพิ่นไปมีแต่ราคาเท่าทัด เนาะ อ่าบ่ได้รวมจาน <laughs> เพราะมันก็เลยเพิ่มขึ้นอีกพอดี เจ็ดพันหกร้อย เนาะเป็นเงินบาท เงินกีบก็สี่ล้าน แปดแสนหกสิบสี่พันกีบเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ติดตามรับชมเบิ่งว่าสิเป็นของไผเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ลำลาก่อนพบเจอกันใหม่เด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเอ้ยเนาะที่ได้ฝากเงินมาให้บ่าวบุญ ซื้อของสิ่งนี้ ไปมอบให้กับ ผู้โชคดีอยู่เซโปนพี่น้องไปไปก่อน สบายดีเด้อพี่น้องฮอนเดด